มาแกะกล่องสุ่มคายเบบี้ค่ะ
เขาทำมาใหม่หรือเปล่า
เราอยากได้ตัวนี้นะคะ
โอ้โห
อยากได้ตัวอะไร
ไม่เหมือนนี่ทำไมแม่ไม่ขวานออก
อยากได้หมอ
หืม
เราอยากได้ทุกตัวนะคะ
มันเป็นจากความไอ้นี่เอง แม่ไม่ขวานไส้มันออก
อัดทั้งคู่นะ แกะด้านล่างสิลูก
ไม่กินแล้วเหรอ
ด้านล่าง
พังแล้วดา
อันนั้นเอาของพ่อไปนี่
นี่ตรงนี้
พี่ดาเอาการ์ดมาให้น้องนะ
ทิ้ง
เป็นไงพี่
มาแกะตรงนี้แกะตรงนี้ นี่ค่ะ เอีย แข็งมาก พี่ดาของน้องแกะยังไงอ่ะ ห้ามดูการ์ดนะ เอาการ์ดมาให้น้อง เอาการ์ดมา
ดักเอาการไปในกล่องนั่นแหละ
โอเค เดี๋ยว ไม่ให้ดู
โอ้
ไอ้กล่องใหญ่นี่
เอีย
ตุ๊กตาใส่
เอาพี่ดาเอาการ์ดน้องไป
ตุ๊กตา
เสร็จยัง
กล่องใหญ่ไอ้ที่เอาหัวลง
เอาให้กล้องดู
ตัวข้างใน
ตัวอย่างนอก
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ มาเปิดกันค่ะ
ไม่รู้เก็บของของพ่อเลือกไปไว้ข้างในไง
มาพี่ดา
มีแต่มันมันฟูอยู่อย่างนั้น
เดี๋ยวน้องเก็บนะนี่
โอเค มาพร้อมนะ
สามสองหนึ่ง
มา
น่ารักอ่ะ
ตัวอะไรครับ ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ได้ตัวผู้หญิง
มันไม่ใช่ละ
พี่ดาได้ตัวผู้หญิง
มันไม่ใช่ละ
เออตัวนี้ที่น้องได้ นี่แล้วก็อันนี้นี่
แล้วก็ มีอุปกรณ์
แล้วของน้องดีได้ตัวไหนดูจิเอาโชว์ไอ้บ้านที่ลูก
อันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูดูก่อน
อันไหนคะ
อันไหนอ่ะ
ปุ่มนี้เอาออกใช่ไหม
อันนี้ได้อันนี้
ค้างดันขึ้น
ได้อันนี้ค่ะทุกคน อันที่สอง
ไหน เอากล่องมาค่ะ
อืมอันนี้ค่ะ น่ารักมาก
อ๋อได้ทิชชู่ร้องไห้ทิชชู่
บอกว่าอยากได้ตัวไหนก็ได้ แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เสียใจใช่ค่ะ
อันนี้ของพี่ดาเหรออันนี้ของพี่ดา โอเค